ผมทายอยู่
มาไอ้สัตว์เดี๋ยวกูปาลูกเกี้ยงใส่มึงแน่ มึงเตรียมตัวเลย
เนี่ยอยู่ข้างหน้าว่ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงเดินอยู่
เอามักน้อยนาไปกิน
เวลาจะดิ้นมันต้องเด้งออกมาข้างนอกใช่ไหมถึงจะดิ้นได้อะ
เฮ้ยบักเฮ้ยบักเฮ้ย เฮ้ยบักอยู่วะ
เออ ไอ้ไม่ไม่ไม่พี่มันกดใหม่ไม่ขึ้นตอนเนี้ย
ต้องจัดการมันเลย
<laughs> พลาดเกิน
พี่เห็นชื่อป่ะพี่โจ
ไอ้
เห็นชื่อไหม
น้องรักน้องรักอาบน้ำ